สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทองนะคะ เห็นวิวสวยๆแบบนี้ บอกได้เลยว่าที่นี่คือวัดศรีสรรเพชญค่ะ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้มาเย็นไปนิดนึงค่ะ คนเลยไม่มีเลยเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ มาชมบริเวณรอบๆวัดกันนะคะ ที่นี่มีโบราณสถานด้วยนะคะ มีเจดีย์เก่าด้วย เดี๋ยวประวัติเดี๋ยวถ่ายให้ดูสักครู่นะคะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นของวัดนะคะ ถ้าใครรักกันเหนื่อยก็เดินขึ้นบันไดเลยจ้า ตรงนี้ทางด้านหน้าวัดนะคะ มีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ บรรยากาศดีดี และตรงนี้คือประวัติสถานเจดีย์บนยอดเขาพระด้วยแล้วกันนะคะ ก็ประวัติประมาณตามนี้แล้วกันเนาะ เรากลับกันดีกว่าค่ะ อันนี้เรามาทางรถสามารถขึ้นได้นะคะ ขึ้นหรือลงก็ระวังนิดนึงเนาะ ทางค่อนข้างอันตรายนะจ๊ะ นี่คือทางด้านหน้ากลับแล้วนะจ๊ะ เที่ยวจนหิวแล้วก็เติมพลังด้วยนี่เลยโรตีค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ พิกัดอยู่ใกล้ไม่ไกลนะคะ จากวัดนี่เลย อร่อยมาก หนานุ่ม confirm เลยนะคะว่าร้านนี้อร่อยมากๆ เราไม่ได้รับจ้างรีวิวนะ เราว่ามันอร่อยจริงๆ เดี๋ยวดูจากจานนี้ได้เลย นี่ ดูว่าอร่อยหรือเปล่า ดูนี่แล้วกัน โรตีชาชักซิดนีย์จ้ะ